สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DermTc ครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับเกม rov นะครับ วันนี้ก็เป็นแมตช์ก่อนที่จะปิดซีซั่นแล้วครับ อ่า ผมก็จะมาโชว์ความโหดของผมนิดหน่อย วันนี้ผมกะว่าจะมาทำ ยี่สิบ คิวโชว์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เห็นความโหดของผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อ่า กด solo lane เลยครับ ห่างเหินไปนานนะครับ สาวก rov คงคิดถึงแย่เลยครับ ก็ยังดีครับที่มาถามไทยว่า เออ พี่ทำคลิป rov อีกไหมอ่ะ วันนี้มาแล้วครับ วันนี้มาทำแล้วครับ อ่า มาแล้ว แม่ เลือกเลนอะไรให้เราเนี่ย ไม่ได้ ระดับเราต้องป่าอย่างเดียว นี่ไง ตัวเก่งครับ ความโหด เดี๋ยวจะโชว์ความโหดของฟินิกซ์ให้ดู ต้องบอกเลย ฉันจะเล่น jungle แบนไวโอเลยครับ เพราะว่ามันเป็นมารผจญของ carry ถ้ามันได้เกิดนี่มันกิ้งมายิง carry ทีเดียวหายเลย แรงมากเลยไบโอ แต่อย่าให้ผมได้เข้าประชิดตัวครับ ถ้าประชิดตัวไม่เหลือไม่รอดฟินิกซ์สักตัวเดียวจะบอกให้ แบนดาวเชียน อ้าว เปลี่ยนเป็นด้วงเฉยเลย อ้าว โอ้โห เปลี่ยนมั่วไปเรื่อยเลย
Opponent's turn to pick. Ten seconds remaining.
มา สู้ได้เว้ย ใครก็ได้เวลานี้
Arena of Valor. Get ready.
ออกของ ป่าครับมาครับ
Minions will be deployed in five seconds.
มา ที่บัฟแดงเหมือนเดิมครับ ตามสูตรผม
Okay.
ทุย สูตรผม
Prepare to engage.
สูตร DermTc จัดไป มาเลเวลสอง โชว์ความโหดให้หน่อยครับ คาร่า
Nope.
มา มา โอ้โห มันได้ first blood อ่ะ จะเหลือเหรอ จะรอดเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อน ล้างแค้นให้ มาจังหวะนี้ซานิตอยู่เดียวเดียวเหรอมายิงยิงแอนสองนับสอง มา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 หิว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  จะมาทำยี่สิบคิวหิวหิวย้อนเลยย้อนเลยอ้าวฟิกเกอร์ผิดเลยย้อน ขอบคุณครับ มาอีกมีไหมมีไหมมีอีกไหม หิวหิว ฟินิกพี่หิว เอาทาร่าทาร่า เหยื่ออันโอชะมายิงยิงยิงจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนยิงตามไปนี่ครับจะรอดเหรอโอ้โหรอดว่ะ มาเอามามายังยังเอาพี่ย้อนมาอีกเหรอ มามายิงผิดเหรอมาอือหือเกือบตายอือหือจ็อกเกอร์แย่งอดอด ทาร่าโอ้โหอันหอมหวาน ยิงไม่เหลือเก็บเพิ่มอีกหนึ่ง มาลุยต่อลุยต่อ หิวหิวหิว หิวหิว ยี่สิบคิวครับยี่สิบคิวตั้งไว้ยี่สิบคิวจะทำได้ไหม มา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 
Team has destroyed a tower.
อืมป้อมกันป้อมกัน ไม่มีใครเป็นเหยื่อเลยมาพี่แนท เจ้ายังไงมาบวกเลยจังหวะนี้บวกมาดิมาดิมาแลกแลกในป้อมเลยอ่าเก็บเพิ่มอีกหนึ่ง ได้ครับได้ครับมาครับมาครับ เอาย้อนย้อน ย้อนอยู่เดียวเดียว อืมอยู่ในป้อม เอาทาร่ามายิงยิง จังหวะนี้ยังไงจะได้ไหมได้ไหม ยิงอือโดนแย่งอีกยิงมา ต้องได้สักตัวนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอือได้เพิ่มแล้วหนึ่ง มาโอ้โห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 วูคงอืมเอาเก็บสองเอามาโอ้โห สนิทมาเจอพอดีโอ้โหเก็บสามครับ โอ้โหเก็บสาม มามาหิวหิวแปดละ เหลืออีกสิบสอง วูคงเหลือวูคงเหลือจะเหลือเหลือเอาโดนโอ้โหจ็อกเกอร์แย่งอีกแล้ว มาจังหวะนี้หาละหาละขอขอเถอะขอเถอะไอ้ยอดสองไหมสองไหมอือหือ double kill อือหือจ็อกเกอร์แย่งอีกแล้ว โอ้โห จ็อกเกอร์นี่เป็นตัวขัดขวาง อาหารอโนชะของฟินิกซ์ โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ตเอาวูคงมาโอ้โหเน็ตผม อย่าอย่าอย่าเพิ่งใจเย็นพวกใจเย็นพวก อือหือดีพวกมาช่วยครับ โอ้โห โจ๊กเกอร์แย่งตลอด เอาไงเอาวูคงวูคง ยิงยิงขอเถอะจ็อกเกอร์เออแย่งปล่อยเกินจ็อกเกอร์ ได้แล้วครับสิบเอ็ดเอามาเอาล่ะมายิงยิงยิงมาใครได้อ่าสองมาไม่ไม่ยิง อืมได้ไหมครับ โอ้โหจ็อกเกอร์อีกแล้ว อืม เกือบตายเหมือนกันเรา มามา มีอีกไหมหิวหิว หิวครับหิวเวลานี้หิวมาก ขอได้ไหมขอได้ไหมยิงยิงอืมยิงโอ้โห ไม่ได้เว้ย มามาเอาซาร่าซาร่าจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหน มาเป็นอาหารของฟินิกซ์ซะดีๆอย่าขอเถอะขอโอ้โห โอ้โหเมดแย่งไปสามเลยอะ โอ้โหอดเลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 เถอะอืม ทำ challenge อยู่เนี่ยอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพื่อนนะ โอ้ก็มีคนให้ความร่วมมืออยู่นะครับ อ่ามีมีมีโอ้โหทีมขอยี่สิบ อ่าฝั่งนี้ดิพวกอ่า
To the fastest go the spoils. Shut down.
แม่ทีมให้ความร่วมมือดีมาก ร่วม ร่วมมือ ต้องอย่างนี้สิมาทาร่ามา มาขอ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 สิเฮ้ยโอ้โหนี่แน่เอ้าโอ้โหไม่ได้อีกโอ้ อืม มาเก็บคิวนะครับไม่ใช่เก็บ assist โอ้ assist กับ kill นี่พอๆกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากเลย ยังไงย้อนอืออยู่สองอยู่สอง รอจังหวะครับอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดไม่ได้นะครับ ตายไปอดเลยครับ ยี่สิบคิวผม จะทำได้ไหมครับ
Okay.
อืม เอาเอาเอาเห็นเห็นเห็นแวบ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 
Never try to outfox a
เอา คองอยู่คนเดียวครับ เจ้าลิง ยังไงมาสิปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเก็บเพิ่มอีกหนึ่งแถมได้ไหมได้วูคงไอ้ได้คองด้วย เอาได้คองตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ dark dark ไม่ใช่คองละ Dark Slayer อ่ายิงนกนัดเดียวได้นกสามตัวเอ้ยสองตัว มาเคลียร์เลนเคลียร์เลน โอ้โหข้างบนบวกกันใหญ่เลย ไปทันไหมน้อ ขอเถอะขอเถอะหิวหิว หิว มาขอยี่สิบตัวเถอะเหลือเจ็ดนะ จะได้ไหมนะ ปล่อยตรงกลาง อ่าดับแดงมาแล้วครับ มา ขอ ขอ ขอหนึ่ง ขอมาแล้ว ได้ไหม ยิงก่อนครับ ยิงก่อน อ๋อ double kill แล้วครับ ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห คลิปเข้าแล้วว่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ได้สิบห้า โอ้โห ขอเถอะ โอ้โห คงไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ป้อมแตกแล้ว โอ้โห อดโชว์ความโหดเลยของฟินิกซ์ของผมเนี่ย อืม นิดเดียวเองนะครับ อืม โอ้โห เสียดาย ยอมรับว่าเสียดาย Commander ไอ วี อันดับหนึ่งครับ เอ็ม วี พี เป็นไงครับ ฟินิกซ์ของผม อ่า ผมจะมี มีอะไรจะบอกเนี่ย ฟินิกซ์ของผมน่ะ ติดระดับภาคเลยนะครับ ดูตาซะก่อน เป็นไงล่ะครับ ไม่ธรรมดา สำหรับซีซั่นนี้ผมก็ขึ้น สูงสุดที่ Commander สาม นะครับ พอดีไม่ได้อัพคลิปเท่าไหร่ กะจะขึ้น อ่า Conqueror โชว์สักหน่อย ว่าแล้วก็ ค่อยจะมาอัดคลิปทีหลัง แล้วก็จะมาอัดคลิปทีหลัง ถ้าขึ้น อ่า Commander ไอ้ Conqueror โอ้ย พูดผิดพูดถูก Conqueror ได้ครับ แต่ว่า ซีซั่นนี้ก็มัน มันไม่ค่อยได้เล่นด้วยผมอ่ะ เออ ก็แค่นี้ครับ ถือว่าโหดพอตัวกับฟินิกซ์ ระดับภาคของ DermTc เป็นไงล่ะครับ ชอบก็ถูกใจ ใช่ก็ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ ติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณมากครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามา เออ ยัง ยังมี เอฟ ซี เกม ตอนนั้นผมพักไปช่วงนึง ไม่ได้ลงเกมมานานแล้ว อ่า คิดว่าจะเลิกแล้วล่ะ คิดว่าคงไม่มีใครดูแล้วล่ะ เพราะว่าผมไปเน้น คลิปที่ว่า เออ ไปถ่าย ถ่ายตัวผมมาก มาก มากขึ้น ก็ เอฟ ซี เกมก็นึกว่าจะไม่มีแล้วก็ เออ ยังมีถามมาอยู่ว่า เออ พี่ยังทำคลิปอยู่ไหม ก็ดีใจนะครับ ดีใจมาก ไม่ ไม่ต้องเน้นจำนวนครับ คือ เออ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ลาก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย